สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูไมค์ NPE DL-680 นะครับ มาดูครับว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ มียางกันกลิ้งให้นะครับ แถมให้ฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวไมค์นะครับ ไมค์สวยนะครับ จับพอดีมือนะครับ น้ำหนักพอดีมือครับ เสียงดีครับตัวนี้ น้ำหนักพอดีมือครับ แล้วก็แถมสายยาว 4.5 เมตรนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับ ชุดนี้ 350 บาทรวมส่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ